15 คำศัพท์ฮิตค่ะ ผู้จีนใช้ประจำสำคัญมาก ฟ้าวเซฟไว้โลด 1. 看啥 ก็คือดูอะไรอะคำว่า啥ในที่นี้ก็แปลว่า什么นั่นเองค่ะ เป็นศัพท์วัยรุ่น看啥เบิ่งหยังดูอะไร干啥ทำอะไรก็คือ干什么นั่นเองค่ะ什么什么什么啥啥เห็นไหมคะมันก็เป็นคำคำเดียวกัน干啥干什么ทำอะไรค่ะ想吃啥อยากกินอะไร想吃什么นั่นเอง想吃啥什么鬼อะไรผี什么คืออะไร鬼คือผี什么鬼ไม่ได้แปลว่าอะไรผีนะคะ จะเป็นศัพท์วัยรุ่นแปลว่าอะไรวะอะไรกันเนี่ย什么鬼放屁ไร้สาระ放屁แปลว่าตดก็คือตดมันตดแล้วมันก็หายไปคือมันไร้สาระ放屁无语无语เหมือนอู่ซ่อมรถแล้วก็อยู่มันอยู่บ้านเบิดคำสีเวาแล้วค่ะ无语一定แน่นอน เวลาผู้ชายจีนถามว่าเออตอนเย็นเจอกันไหม一定一定แน่นอนจ้ะ见个面เจอกัน。